โอ้ยเช้านี่อัน กินขนมจีนว่าซั่นอืม อีนางแหม่มเฮ็ดอัน น้ำขนมจีนตีนไก่มาตั้งแต่ร้านมึงก็นะ ในสายๆให้ดู ยายเมืองก็ได้ อันนี้ ขนมจีนตีนไก่ เออมาแต่ร้านอืม ต้มแล้วสิกิน เบิ่งบัดนี้ ร้านน้อยก็เล่นนี่นะเบิ่งหมู่เขากิน บักหลานะเฮ้ยอะไร อะไรเอ้ยเห็นเห็นหมู่เห็นหมู่เขากิน <laughs> เขากินข้าวอยู่โต๊ะนี่
Small what?
มื้อนี้ไปฟ้าลุกแต่เช้า
Want some bacon?
ฟ้าเอ้ยพุ่นน่ะ ไปปลุกอ้ายมากินใส่ล่ะเฮ็ดหยังให้หมู่กินน่ะ
ฮะ
พุ่นน่ะเบิ่งได้ลูกข่อยตั้งโต๊ะ เบิ่งยายสิไปถ่ายข้างนั้นอื้อโอ้ยบ่มีทางไป
I want the
เบิ่งเด้อ
Here,
small one.
this? Is that too big?
Yeah, that's pretty too big.
เบิ่งเด้อ ลูกข่อยลูกขึ้นมาเฮ็ดแนวกินอันเขาเอิ้นอิหยังน้อยๆอาหารเนี่ย
Omelette กับเอ่อ cinnamon roll.
Here.
เออ
Thank you.
พุ่นน่ะมาเฮ็ดให้หมู่กิน เออแม่ก็เฮ็ดนำอยู่ดอกแม่ไปฟ้าบัดนี้ก็ไปปลุกอ้ายมา
Life I cooked.
เออ ไปฟ้าคุก อืม ไปฟ้ามันเก่งลูกทำเออ อาหารแบบนี้ก็พี่ง้อนเขาก็มักอืม เขาก็เลยไปปลุกกันมากิน
Hmm.
อืม เอออ้ายอัน ก็เลยบ่ลุกดอกเขาใหญ่แล้ว อืม เพิ่นจัดจัดไว้นี่จัดเป็นหม้องเป็นหม้องไว้อืม ยายก็สิกินข้าวปุ้นนั่นล่ะ ยายบ่อยากกินดอกอาหารฝรั่งติ น้อย
Are you eat? Not yet.
Yeah,
อาหารฝรั่ง
kinda.
เพิ่น เก่งหลาย <laughs> อืม
You want some uh, chipotle sauce?
กินนมเยอะๆไอ้ง้อนน่ะกินนมเยอะๆลูก อืม กินนมหลายๆคืออ้ายพ่อตู้นี่
Well, I could eat, keep eating, but I don't think I will.
ไป ซื้อแต่น้ำ อืมไปซื้อแต่น้ำแต่นมแต่ นั่นทั้งว่ามีไผกินอันยายก็ เออก็บ่มีท้องใส่หั่นล่ะลางเที่ยอืมหั่นล่ะหั่นล่ะเออได้ถ่ายไหมพอตีเบิ่ง
I think I'll stop.
ยายท้องดีเบิ่งหั่นล่ะ
เรียนนั่นมันเยอะ
ลูกกินเฟรนช์ฟรายโอ้ลูกกินอาหาร
Airline, are you stuck?
เออพุ่นน่ะบักลากูอัน
Are you stuck?
<laughs> อยากกินน้ำหมูห้อง ไว้ๆอยู่
Airline stuck? <clears throat> You stuck?
เออห้องไว้ๆอยู่พุ่นน่ะน้อยก็นะว่าอยากมาหาหมู่ลูกหลานแม่
Yeah?
เออ
Don't pour too much, bye bye.
ยายกับแม่ อ้ายนอนท่านได้ลูกพี่เก่นกับท่านได้ลูกอืมเท่านี้ก่อนเด้อ เออ เพิ่นอยากไปหาหมู่อื้ออื้ออยู่น้อยเออ อะไรได้เอ้ย
Mm.
บายบาย